วันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 สาธุชนผู้มีบุญวัดภาวนามอนทรีออลได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ ภาคเช้าหลังจากปฏิบัติธรรม ทุกท่านได้ทำบุญตักบาตร โดยมีกัลยาณมิตรโชคชัยแซ่ลิ้มเป็นประธาน ภาคบ่ายกัลยาณมิตรทองนาสวรรค์ และกัลยาณมิตรนิสรแสงสว่าง เป็นประธานกล่าวคำถวายผ้าป่ากองทุนเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก จากนั้นทุกท่านได้ร่วมฟังธรรมอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ สาธุชนผู้มีบุญวัดภาวนามอนทรีออลได้จัดพิธีจุดโคมประทีปบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ภาคเช้าเริ่มด้วยการปฏิบัติธรรมและพิธีตักบาตร โดยมีกัลยาณมิตรสุนทรนันทวงศ์และกัลยาณมิตรบรรทมยั่งยืนเป็นประธาน ภาคบ่ายกัลยาณมิตรบัวเพชรอินทวันและกัลยาณมิตรศีลศรีสงครามเป็นประธานกล่าวคำถวายโคมประทีปจากนั้นทุกท่านได้เวียนประทักษิณรอบองค์พระบรมสารีริกธาตุ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญในเมืองมอนทรีออลทุกท่านร่วมปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์ณวัดภาวนามอนทรีออลติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 1514 800 8637 และ 1514 214 9679
วันอัง